เป้าหมายหุ่นปังของเราคือแบบไหน เราจะได้ไปในทางที่ใช่ได้อย่างถูกต้องโอเคไหมครับ คือผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าบางคนเนี่ยยังให้คำนิยามของคำว่าหุ่นปังของตัวเองได้ไม่ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยครับคือบอกว่าอยากมีหุ่นดีหุ่นเป๊ะหุ่นปังนะแต่มันล่องลอยอะอะไรคือหุ่นปังของคุณอะแค่มีร่องสิบเอ็ดหรอแค่มีซิกแพคหรอหรือแค่หุ่นดีเฉยๆหรอซึ่งจริงๆอันนี้มันทำให้เราแบบว่าไปยังไม่ถูกทางเท่าไหร่ดังนั้นวิธีการง่ายๆนะครับที่ผมเชื่อเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้คุณจะปั้นหุ่นได้แบบเป๊ะปังอลังแบบที่คุณต้องการแน่นอนก็คือ save รูปภาพเป็นไอดอลของเราที่เราชื่นชอบอย่างเงี้ยครับว่าเราอยากจะมีหุ่นแบบเนี้ยอยากจะมีหุ่นแบบนายแบบคนเนี้ยอยากจะมีหุ่นแบบนางแบบคนเนี้ยหรืออยากจะมีหุ่นแบบไอดอลหรือศิลปินคนเนี้ย save มาเลยครับ save มาเพื่อให้เราดูเก็บไว้ในมือถือหรือว่าจะปริ้นแปะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ตัวว่าอ๋อเป้าหมายหุ่นเป๊ะหุ่นปังของเราคือแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไปถูกทางเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าอยากจะมีหุ่นแบบนี้เราควรจะจัดตารางการออกกำลังกายแบบนี้ควบคู่กับการคุมอาหารแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าหุ่นเป๊ะหุ่นปังของเขานิยามแบบ The Rock สมมตินะครับคือแบบโอ้โหต้องหุ่นหมีไซส์ใหญ่ไซส์เบิ่มเทิมอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีการจัดตารางการกินที่เยอะแล้วก็มีการออกกำลังกายที่หนักเห็นป่ะถ้าเกิดว่ามันไปไม่ถูกและถ้าเป้าหมายเราไม่ชัดเจนเราไม่มีทางที่จะไปได้ถูกทางได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอีกอันนึงที่ผมแถมให้นะก็คือนอกจากเรามีเป้าหมายเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยให้เรามีการตั้งเป้าในแง่ของระยะเวลาไว้ด้วยครับเช่นสามเดือนเนี้ยเราจะพิชิตเป้านี้ให้ได้ห้าเดือนเนี้ยหกเดือนเนี้ยหนึ่งปีเนี้ยเราจะทำให้ได้เลยรูปร่างแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราไม่หลุดออกจากรูปแห่งการปั้นหุ่นโอเคไหมครับไม่ใช่แบบว่าเอออยากได้เป้าหมายอันเนี้ยแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านไปห้าเดือนหกเดือนปีนึงเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้อย่างเงี้ยมันก็จะล่องลอยไปมันก็จะพิชิตเป้าหมายยากดังนั้นลองเอาเทคนิคที่ผมบอกเอาลองไปปรับใช้ดูรับรองคุณมีหุ่นเป๊ะหุ่นปังตามที่คุณใฝ่ฝันในเร็วๆนี้แน่นอนเลยโอเคไหมครับ